พี่ครับพี่ครับ เมาไหมครับ
ไม่เมาค่ะ
พี่ค่าโดยสารไหมครับ พี่เมาไหมครับ เมาไหมครับ ฮะ เมาไหมครับ
อ๋อ ไม่เมาครับ
เมาไหมครับ
ไม่เมาครับ
ที่นี่เมาไหมครับ
ไม่เมาครับ
เมาไหมครับ
ไม่เมาครับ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 
เมาไหมครับ
ไม่เมาครับ